ว่านจำได้ไหมว่านเคยบอกพี่เอิ้นว่าจริงๆว่านน่ะ ชีวิตนี้เดือนหนึ่งว่านมี 30,000 ว่านก็โอเคนะ
ใช่ ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ30,000โอ้โหยิ่งกว่าพออีกผมกินข้าวอะไรก็ได้ และอร่อยด้วยอร่อยง่าย
แล้วพี่เอิ้นก็เคยบอกว่าเฮ้ยนี่ก็เป็นความโชคดีของคุณเลยนะ ที่คุณรู้ว่าอะไรคือความพอดี ในชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะโดยส่วนตัว มันพอแล้วก็พอดีพอขยับมาอีกขาหนึ่งในการที่เราต้อง ทำธุรกิจ ดูแลองค์กรมีลูกน้อง 30,000
ยังไม่พอน้องคนเดียวเลยครับ <laughs>
ไม่พอดี <laughs> ใช่ไหมสองโรเนี้ยมันอยู่ในร่างเดียวกันนะคือร่างของว่านไฉเราอาจจะต้องกลับไปตั้งสติแล้วก็ แยกแยะมันบ่อยๆว่าสำหรับกับตัวเองเนี่ยมันพอไหมถ้ามันพอเนี่ยใจชื้นได้ละหนึ่งถือว่าเป็นความมั่นคงทางใจโดยส่วนตัวเราค่อยกลับมาดูธุรกิจพอไหมสุดท้ายเราปฏิเสธไม่ได้อะว่าเรามีค่าใช้จ่ายพื้นฐานเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายพื้นฐานของธุรกิจก็เปรียบเสมือนปัจจัย4ในการใช้ชีวิตของเราใช่ป่ะก็กลับไปดูปัจจัย4ธุรกิจอะต้องระวังความอยาก แค่นั้นเอง